มาครับมาพี่น้อง
อยู่ไส้กรอกเนื้อ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเลย อืม น้องไส้กรอกเนื้อ ไอห้ามห้าม อืม อืมบักพริกจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี มาพอกันอีกแล้วค่ะกับหนุ่ยกับเบียร์ค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินข้าวจ้า กินข้าวกับอะไรไส้กรอกจ้าพี่น้องจ้าไส้กรอกไส้กรอก บู๊ยเอาคุณนะ ไส้กรอกอีสานนะคะ มาจากแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง
มาครับมาแซ่บๆน้ำกันครับผม
แกมส้มผักคือเก่าจ้ะ
แก้มส้มผักแจ่วแมงดาครับพี่น้อง
แจ่วแมงดาจ้ะโอ้บรรยากาศที่ดีแท้ เอาบักพริกบ่
เอามาเอามา
อุ้ยบักพริก ทั้งพริกพริกบ้านแล้วก็พริกอันนี้เลยเด้ป้าไว้ไหน
ขาดบ่ได้ เทลงไปเลยเทลงไปเลยครับเอาลงไปเลย
อุ้ย มันมองไม่เห็น
นั่นแหละเอาลงไปเลยครับ
โอเค
เยี่ยม
อู้มาจากแซ่บๆเหมือนกันจ้ะ
เอาพริกอ่อนแล้วมากินจังบ่เผ็ด เออนี่
แม่นบ่
<laughs> จะบ่เผ็ดนะครับพี่น้อง
บักพริกอันอันนี้มันอ่ะกินเลยป้า
เอาเด้อครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับผม เขาขอนอน เออ ใส่กรอกหมูแล้วกัน อืมใส่กรอกหมูเนี่ย
มาจากแซ่บๆเหมือนกันนะ
แตก มาครับมาพี่น้อง
อยู่ไส้กรอกเนื้อ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเลย อืม น้องไส้กรอกเนื้อ ไอห้ามห้าม อืม
อืม
อืมบักพริกจ้ะ อืม
อยากบอกเผ็ด
จัดโปรโมชั่นคือเก่าด้วยค่ะพี่น้อง ซื้อสอง ซื้อสองแพ็คแถมส้มผักแบบนี้เลยนะคะ ซื้อไส้กรอกสองแพ็คแถมส้มผักกรอบๆแบบนี้เลย อืม ส้มผักไม่ยากนะจ๊ะ แกมหมกพริก
อืม ครับ
เจ้ามึงจ้ะ อืม พริก
อืม อืมหอนๆเลยพี่น้อง
หวานค่ะ
นี่ใส่กวางเนื้อพี่น้อง อืม
สมพักเมีย
อืมหอนอยู่
อืม ผู้ใดสนใจทักขอความเพจเบียร์มาเลยได้เลยด้วยค่ะพี่น้อง ไส้กรอกหมู อืม ใครไม่ชอบเปรี้ยวให้สั่งหมูนะคะทุกคน ใครบ่มักเปรี้ยว สั่งหมูด้วยจ้ะ ใครมักสมจังสั่งเนื้อด้วยค่ะ ใครไม่ชอบเปรี้ยวไม่แนะนำให้สั่งเนื้อนะคะทุกคนค่ะ
แม่น
สมผัก แถมให้เลย
เนี่ย
กินกับข้าวเหนียวอร่อย
มันไปกินกับบักพริกมันเข้ากันปะ
กินลูกมึงก็อิ่ม
อืม
สองขอก็อิ่ม อืม อืมเจ้ามึงเหรอ เป็นแบบนี้ ครับ หอมหอมแมงดา แจ่วแบบสุกเด้อพี่น้อง
อืม ครับ
อืม
อืม
ถามว่าส่วนตัวชอบอะไร มากินเนื้อเด้อ <laughs> เบียร์ชอบกินเนื้อนะคะ เพราะเบียร์ชอบเปรี้ยว ใครไม่กินเอ่อใครไม่กินเปรี้ยวอาจจะชอบไส้กรอกหมู ทุกคนเนื้อ หอมฉ่ำ กับบักพริก
เข้ากัน
กินกับข้าวเหนียวร้อนสุดยอดเลย ส้มผัก
อืม วายุกิน
บักพริก
โอ้เนาะ
แซ่บเผ็ดเด้อ ใครบอกว่าพริกเขียวไม่เผ็ด เผ็ด
เผ็ดจริง
เผ็ด
ข้าวก็ฮ้อนไม่ไหม้หนึ่งไม่ไหม้พี่น้อง ผมก็ลงเบียร์มากินข้าวฮ้อน เพราะมากันกับใส่ความมันเข้ากันแซ่บ เผ็ดแต่ก็แซ่บ
มันกินได้เยอะไง <laughs> ข้าวห่อนๆ กินได้หลาย เห็นแล้วกินทำไมมันแซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ มันอร่อยเนาะมันมันคู่กัน หนุ่ยกินยำ
อืม
ปวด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 
อืม
ใส่กรอกหมู ลูกเบียร์ชอบกิน สายฟ้าชอบกินไส้กรอกหมู
อืม
วายุกินทั้งสอง วายุกินทั้งเนื้อทั้งหมูเลย
ใส่ฟ้ามักเต็มหมู
สายฟ้าไม่ชอบกินไส้กรอกเปรี้ยว เดี๋ยวพี่น้อง น้องมักเบิด
อืมครับ
เออ
แกงมะนาวแซ่บ
สุดยอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ พริกพริกกูบนใหญ่ได้เถื่อ
กินหลายไอ้กินอันนั้นหลาย
พอปรุงมากครับพี่เอาพอปรุงมากพี่เอา ปล่อยมันแดงได้เถื่อครับ นี่แหละด่าผมเมียผมแล้วด่าผม <laughs> บ่หวงล็อกแล้วบ่า กินเนตตี้หน่อยแดงแล้วบ่า
ๆเหลือให้กินเนาะเนื้ออย่าง
อืมผมว่า
ที่เอาไปเด็ดมา
อืม
เข้าอีกไหม
อืม
เข้าอีกไหม
เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
อร่อย ข้าวเหนียวตัวอ้วนเลย
อืม
อืม แซ่บแห้งจ้ะพี่น้องจ้าผู้ใดสนใจเด้อค่ะทักเขามาขอความเบียร์ใดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไส้กรอกเนื้อเด้อจ้าพี่น้องไส้กรอกเนื้อสิบลูกนะคะสองร้อยไส้กรอกหมูนะคะสิบสองลูกนะคะสองร้อยบาทนะคะทุกคนค่ะไส้กรอกวุ้นเส้นก็มีเด้อจ้าห้าสิบลูกร้อยห้าสิบบาท
อืม
แจ่วแมงดานะคะ แจ่วแมงดาแบบนี้เด้อค่ะ ร้อยสิบเก้าบาทนะคะทุกคน ส้มผักนี่ถ้าไผซื้อสองแพ็คนี้เบียร์ก็แถมให้ฟรีเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะกราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังผู้ใดมาคลิปนี้เบียร์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเบียร์กันหน่อยก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ